สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะสำหรับคลิปนี้มาฟังนิทานอีสปเรื่องกวางในคอกวัวกันนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกวางตัวหนึ่ง วิ่งหนีการตามล่าจากนายพราน มันหนีกระเซาะกระเซิง จนมาถึงโรงนาแห่งหนึ่ง จึงวิ่งเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในกองหญ้า เจ้าวัวเห็นจึงร้องเตือนว่า ข้าว่าเจ้าควรไปหาที่ซ่อนแห่งใหม่ดีกว่านะ เพราะอีกไม่นานคนเลี้ยงวัวก็จะเข้ามาในโรงนาแห่งนี้ เพื่อจัดหาหญ้าฟางให้พวกข้ากิน และเขาจะต้องพบเจ้า แต่เจ้ากวางไม่ยอมไป แล้วอ้อนวอนว่า ตอนนี้ข้าเหนื่อยเหลือเกิน ขอพักสักครู่หนึ่งเถอะ พวกวัวช่วยกันทำตามที่กวางร้องขอ คนเลี้ยงวัวหอบเอาหญ้าเข้ามาเติมในราง แล้วกลับออกไปโดยไม่ทันสังเกตเห็นเจ้ากวาง เจ้ากวางจึงเตือนขึ้นอีกครั้งว่า เจ้าหายเหนื่อยแล้ว ข้าว่าเจ้าออกไปเสียตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่านะ เพราะถ้าเจ้านายของข้าเข้ามาตรวจความเรียบร้อยอีกครั้ง เขาจะต้องพบเจอเจ้าแน่ๆ เจ้ากวางจึงบอกว่า ถ้าพวกเจ้าช่วยกันปิดบังไว้ ย่อมไม่มีใครพบเห็นข้า ขอพักหลบภัยที่นี่สักคืนหนึ่งก่อนเถอะ เจ้ากวางยังคงดื้อดึงไม่ฟังคำเตือนของพวกวัว และไม่นานนัก เมื่อเจ้าของโรงนาเข้ามาตรวจความเรียบร้อย และสังเกตเห็นเจ้ากวางนอนอยู่ใต้กองหญ้า จึงเรียกคนรับใช้มาช่วยกันจับเอาเจ้ากวางไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อประสบความสำเร็จในครั้งแรก จงอย่าประมาท เพราะอาจจะพลาดพลั้งในครั้งต่อๆไปได้ ขอบคุณนิทานอีสปขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ขอบคุณเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ที่คอยเข้ามาชมคลิปตลอดเวลาเลย คอยให้กำลังใจตลอดเวลา ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ